สวัสดีตอนสายๆของวันจันทร์จ้า มื้อนี้กะ ท้องฟ้ายังเป็นน้ำอยู่ สิตกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนน่ะสิตกคือเก่า บักหลิวกับบักหวาย บักหวายมึงอย่าแกล้งบักหลิวได มาหลิวเนาะ อาหลิวก็ลูกแม่ นี่บักฮงพี่น้องแค่สีย่างวันนี้จ้ะวะ ใบคือจังส่งเหลืองๆย่านรากมันเน่า ไก่พ่อไก่แม่เพิ่น เป็นอันต้นตำรับ ตัวอะไรน่ากลัวจัง ไก่พ่อต้นแม่ต้นเพิ่น นี่พ่อบักหลิวเลยนี่พ่อบักหลิว อันนี้คือบักหลิว บักหลิวกับบอสีคือพ่อเลยสีคือไผ่บุ เขาก็เลยบ่เลี้ยง ใช่ไหม ใช่ไหมหลิว หนูหน้าตาไม่เหมือนพ่อเขาเลยไม่เลี้ยงใช่ไหม ออกใครมากเขาก็ทิ้งเลย แม่จะแม่ก็เลยต้องเอาหลิวมาเลี้ยงพ่อหลิวหน้าตาไม่เหมือนพ่อ หลิวเป็นลูกใครเหรอหลิวเป็นลูกข้างบ้านเหรอฮะ เนี่ยนู่นพ่อ นี่ลูก ก็เพราะหน้าตาไม่เหมือนเขาเนี่ยเขาเลยไม่เลี้ยง อาหลิว อาหลิวคนหล่อของแม่ บอออกมาจากไข่อันเขาก็เคลียร์ลงอันนั้นเลยพี่น้อง เขาเคลียร์ลงออกจากห้าง เห็นมดกัดจนโตบวมหมดบวมบวม บวมแบบว่า พองหมดอะพองแบบใหญ่แห้ง ก็เลยเอาม่านท่ายาท่าหยางมาดึงมดออกว่าสันมดเต็มโต พอมดออกแล้วก็ เอามาห่อผ้าอบแดด เอายายายาท่าให้เพิ่น จนได้มาเป็นหมักเลียวเสมอนี่พี่น้องเอ้ย อันย่างก็บ่ได้ได้ลมเป็นอันปลากระเป๋าเลยแบบว่ามันพองแห้ง นี่แหละแม่ได้เลี้ยงมาจนใหญ่เป็นบ่าว เป็นบ่าวคูรูอยู่ มาหลิวเนาะ มาหลิวคนหล่อของแม่